บทที่ 91 เย่เฉินลากพวกมันมาทั้งหมดแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า วันนี้ข้าจะไว้ชีวิตเจ้าทั้ง5ตัวให้เจ้าหมาตัวหนึ่งแต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ ถ้าพวกเจ้ากล้าปล่อยมันไปข้าจะฆ่ามันทั้งครอบครัวเข้าใจไหม ทั้ง5คนพยักหน้าอย่างบ้าคลั่งทันทีมันเป็นพรที่ปลอมตัวมาเพื่อให้มีชีวิตรอดในเวลานี้ทำไมพวกเขาถึงกล้าขัดขืนความปรารถนาของเย่เฉิน เมื่อเห็นว่าคนทั้ง5คนนี้เชื่อมั่นในการดูแลของพวกเขาอย่างเต็มที่ เย่เฉินนบยักหน้าด้วยความพึงพอใจและพูดกับพ่อของลิวลิลี่และลิวยูเชงว่า คุณจับน้องชายของฉันไว้จากนั้นคุณต้องจ่ายราคาพรุ่งนี้เปลี่ยนโรงแรมเป็นพี่ชายของฉัน ตัวเองและลูกสาวออกจากโรงแรมเข้าใจไหม ลิวยูเชงพยักหน้าราวกับทุบกระเทียมเข้าใจแล้วพรุ่งนี้ฉันจะออกไปทันที เย่เฉินยังพูดกับเจ้าไห่เฟิงพ่อของเจ้าตงว่าลูกชายของคุณสามีซึ่งภรรยามีชู้พี่ชายของฉันและทุบตีเขาจนตาย คุณจะชดใช้ค่าเสียหายแก่พี่ชายของฉัน2 ล้านเหรียญในวันพรุ่งนี้ไม่ใช่แค่จุดเดียวเข้าใจไหม เจ้าไห่เฟิงก็รีบพูดด้วยว่าครับพรุ่งนี้ผมจะจ่ายเงินให้พี่ชายของคุณ ตอนนั้นเองที่เย่เฉินพอใจและพูดกับคนของอาจารย์หงหวูว่าเอาละพวกเจ้าทิ้งขยะทั้งหมดนี้ทิ้ง กลุ่มคนไล่คนทั้งห้าออกไปทันทีหลังจากที่พวกเขาถูกไล่ออกเย่เชนก็พูดกับเบี้ยวว่าเบี้ยวคุณทำได้ดีในครั้งนี้ บินดูยินดีและยุ่งอยู่กับการพูดว่าคุณชายใช่นี่คือทั้งหมดที่ฉันควรทำ เย่เฉินพูดอย่างเฉยเมยฉันจะมีคนโอนเงิน2 ล้านเข้าบัญชีของคุณเพื่อเป็นรางวัลสำหรับคุณ อาเบี้ยวรู้สึกปลาบปลื้มในทันทีและโค้งคำนับขอบคุณคุณเย่ แม้ว่าเขาจะทำเงินได้ค่อนข้างมากตามฮง WU แต่ฮง WU ก็ไม่ได้ใจกว้างขนาดนั้นและสามารถให้เงิน2 ล้านได้ทันที เย่เชนส่งข้อความถึงริชาร์ดเชนโดยตรงโดยขอให้เขาช่วยโอนเงินให้อาเบี้ยว แม้ว่าเขาจะมีเงินจำนวนมากในบาทแต่ไม่สะดวกในการดำเนินการในตอนนี้ นาทีต่อมาเงินก็เข้าบัญชีของอาเบี้ยวอาเบี้ยวตื่นเต้นและโค้งคำนับเย่เชนอย่างแรงเย่เฉินกล่าวกับหงหวูว่าหงหวูเจ้าอย่าดูถูก2 ล้านนี้อย่างแน่นอน หงหวูกำลังยุ่งอยู่กับการพูดว่าใช่เป็นเกียรติของฉันที่จะแบ่งปันความกังวลของคุณ เย่เฉินอือมมและกล่าวว่าฉันจะจำความโปรดปรานนี้และจะให้โอกาสคุณทะยานในอนาคต ทันทีที่หงหวูได้ยินเรื่องนี้เขาก็คุกเข่าลงกับพื้นทันทีและพูดกับเย่เฉิน สำหรับฮอง GWU สิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่เงินแต่เป็นระดับที่สูงกว่า อย่างไรก็ตามมันเป็นเรื่องยากสำหรับคนอย่างเขาจากดาวที่จะเลื่อนระดับขึ้น ริชาร์ดเชนเป็นคนที่เขาอยากจะดูดมาตลอดแต่ริชาร์ดเชน มักจะดูถูกเขาเพราะเขามาจากพื้นเพต่ำและสกปรก ตอนนี้ด้วยคำพูดจากเย่เฉินมีโอกาสที่ดีที่เขาจะสามารถทำให้เชนเซไกโปรโมตตัวเองได้ เพื่อที่เขาจะสามารถนำอนาคตของเขาไปสู่ระดับต่อไปได้จริงๆ หลังจากคุยกันเรื่องคุณธรรมแล้วเย่เชนก็หันกลับมาและพูดกับแวงดาโอกุลว่า คุณยังพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้หรือไม่ วังดาโอกุลตกตะลึงอย่างมากในใจของเขา เขาไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมเย่เฉินถึงมีพลังมหาศาล แม้แต่ราชาใต้ดินของจินลิ่งทั้งหมดยังต้องคุกเข่าต่อหน้าเขา เขาตกตะลึงอยู่นานก่อนที่เขาจะรู้สึกตัวและพูดอย่างเร่งรีบว่าพอใจ พอใจ เย่เฉินกล่าวว่าข้าจะช่วยเจ้าเองยกเว้นน้ำมันโรงแรมข้ายังขอให้เจ้ามาค่าเสียหาย ข้าขอเงิน2 ล้านจากเจ้าอนาคตของถนนเจ้าต้องพึ่งตนเอง วังดาโอกุลกล่าวทันทีว่าเย่เฉินฉันจะเป็นวัวให้คุณในอนาคตเพื่อตอบแทนความเมตตาของคุณอย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะขอให้ฉันทำอะไรฉันก็ไม่มีความคิดที่สอง บทที่ 92 เย่เฉินนบยักหน้าและพูดว่าคุณหายจากอาการบาดเจ็บก่อนและเมื่อคุณสบายดีให้จัดการโรงแรมให้ดีก่อน ถ้ามีอะไรที่คุณต้องทำฉันจะบอกคุณวังดาโอกุลกล่าวอย่างสม่ำเสมอว่าฉันจะทำทุกอย่างที่คุณบอกฉันเมื่อใดก็ได้ เย่เฉินกล่าวเสริมว่าใช่แล้ววันนี้จะต้องไม่พูดถึงเรื่องนี้กับใคร ฉันไม่ต้องการให้ใครรู้ตัวตนของฉันเข้าใจไหม วังดาโอกุลพยักหน้าอย่างรวดเร็วและกล่าวว่าฉันเข้าใจไม่ต้องกังวล ฉันจะไม่บอกใครแม้ว่าฉันจะตายเย่เฉินเอ็มเอ็มและพูดว่าฉันจะจัดให้พยาบาล2 คนดูแลคุณ คุณดูแลอาการบาดเจ็บของคุณฉันจะออกไปก่อน กลับบ้านเย่เชนไม่ได้บอกเซี่ยวจูรันภรรยาของเขาเกี่ยวกับเหตุการณ์วันนี้ เขายังไม่อยากให้ภรรยาของเขารู้มากเกินไปสำหรับเธอยิ่งเธอรู้น้อยเธอก็ยิ่งปลอดภัย วันรุ่งขึ้นเมื่อเขาออกไปซื้ออาหารจู่ๆเขาก็ได้รับโทรศัพท์หยิบขึ้นมาและเห็นว่ามาจากซ่งวอนถิง เจ้าของจิคิงฮอลล์และลูกสาวของตระกูลซ่งเย่เฉินอดไม่ได้ที่จะสงสัยในใจว่าซองวันติ้งจะตามหาเขาเพื่ออะไร หนึ่งวินาทีที่จำต้องอ่านหนังสือหลังจากหยิบมันขึ้นมาเสียงของซองวันติ้งก็ดังขึ้นนาย ใช่ฉันขอโทษจริงๆที่ใช้เสรีภาพมาขัดจังหวะโปรดยกโทษให้ฉันด้วย เย่เฉินถามโดยไม่รู้ตัวว่ามีอะไรผิดปกติกับแจกันสปริงหม้อหยกอีกครั้งหลังจากที่ฉันซ่อมมัน ซ่งวอนติงตอบอย่างเท่าเทียมกันว่าไม่จริงฉันเรียกหาคุณเย่เพราะอย่างอื่น เย่เฉินให้อืมและพูดว่าคุณพูดซ่งวอนติงกล่าวว่าเป็นแบบนี้ฉันเพิ่งตกหลุมรักอะไรบางอย่างแต่ฉันไม่แน่ใจนัก คุณเย่เก่งเรื่องโบราณวัตถุมากฉันเลยอยากจ่ายเงินให้คุณช่วยสบตาฉันถามว่าคุณสนใจไหม เย่เฉินไม่ได้สนใจที่จะชื่นชมของเก่ามากนักแต่ตอนนี้เขายังขาดสมบัติบางอย่างที่มีออร่า ดังนั้นเขาจึงถามต่อไปว่าคุณบอกฉันได้ไหมว่ามันคืออะไร ซ่งวอนติงตอบว่ามันเป็นหยกโบราณตามที่ผู้ขายกล่าวไว้หลังจากที่สวมใส่แล้ว มันมีผลในการทำให้จิตใจสงบและดูแลความโชคดีและหลีกเลี่ยงความชั่ว ทันใดนั้นสมองของเย่เชนก็เปลี่ยนไปหนังสือที่เขาได้รับโดยบังเอิญคัมภีร์เก้าส่วนสวรรค์ดูเหมือนจะบันทึกบางอย่างเกี่ยวกับวัตถุทางจิตวิญญาณสมบัติประเภทนั้นที่บรรจุพลังงานทางวิญญาณมีประโยชน์อย่างดีเยี่ยมสำหรับผู้คน และเขาอยากรู้ว่ามันเป็นไปได้จริงๆหรือไม่ที่จะพบสมบัติดังกล่าวในโลกดังนั้นเขาจึงตกลงและพูดว่า โอเคฉันสามารถไปกับคุณที่นั่นได้ ซ่งวอนติงกล่าวว่าขอบคุณครับคุณเย่แล้วพรุ่งนี้ 8 โมงเช้าผมจะไปรับคุณ ดีวางสายแล้วเย่เชนยังครุ่นคิดอย่างลับๆเศรษฐีเป็นที่เคารพนับถืออย่างมากสำหรับโบราณวัตถุประเภทนี้ที่สามารถควบคุมฮวงจุ้ยทำจิตใจให้สงบ และมีแนวโน้มที่จะโชคดีและหลีกเลี่ยงความโชคร้าย เขาสามารถติดต่อกับพวกเขาได้มากขึ้นในอนาคตและดูว่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นหรือไม่ เช้าวันรุ่งขึ้นซองวันติ้งขับรถไปรับเย่เชนตรงเวลาหลังจากที่เย่เชนขึ้นรถซองวันติ้งก็พูดขึ้นว่าเมื่อเย่วันนี้มีคนอื่นๆจากจินลิ่ง อีกหลายคนที่จะซื้อหยกโบราณนี้ฉันเกรงว่าการแข่งขันจะดุเดือดมาก เย่เฉินนบยักหน้าและพูดอย่างเฉยเมยว่าคนเยอะไม่สำคัญหรอก สิ่งสำคัญคือต้องดูว่าของชิ้นนั้นเป็นอย่างไรถ้าของดีก็ไม่กลัวคนเยอะฉันเชื่อในนาง ความแข็งแกร่งของเพลงถ้าคุณอยากได้สมบัติจริงๆคนอื่นไม่ควรจะหยุดคุณได้ ซองวันติ้งยิ้มเล็กน้อยและพูดว่านายเจ้าเป็นคนผิดอย่างที่พูด มีภูเขาอยู่นอกภูเขาและผู้คนอยู่นอกผู้คนเพียงแค่ในที่ดินเอเคอร์นี้ในจินหลิง มีมังกรและเสือซ่อนอยู่มีผู้คนแข็งแกร่งกว่าฉันนับไม่ถ้วน เย่เฉินแซงทำเป็นประหลาดใจและถามว่าไม่มีทาง ตระกูลซ่งเป็นตระกูลที่ใหญ่ที่สุดในจินหลิงไม่ใช่หรือ ซ่งวันติงยิ้มและกล่าวว่านั่นเป็นเพียงผิวเผินอย่าพูดถึงเรื่องอื่นเลย เอาประธานคนใหม่ของกลุ่มจักรพรรดิกลุ่มจักรพรรดิกลุ่มหนึ่งอยู่เหนือตระกูลซ่งทั้งหมดของเรา ความแข็งแกร่งของบุคคลผู้นี้อย่างรู้จริงๆซ่งวันติงถอนหายใจอีกครั้งจริงๆแล้วฉันค่อนข้างอยากจะผูกมิตรกับชายร่างใหญ่คนนี้ แต่น่าเสียดายที่คนคนนี้ลึกลับเกินไปและไม่พบความก้าวหน้าใดๆเลย บทที่ 93 สิ่งที่เพลงต้องการพูดเป็นความจริงเธอรู้สึกว่าประธานคนใหม่ของกลุ่มคฤหาสน์จักรพรรดินั้นอย่างรู้ ความจริงที่ว่าเขาสามารถซื้อกลุ่มที่มีมูลค่าหลายแสนล้านดอลลาร์โดยไม่ได้ตั้งใจและไม่แสดงใบหน้าของเอ ขาจะเห็นได้ว่าอุตสาหกรรมของผู้คนไม่ได้เป็นเพียงกลุ่มดีเฮาเท่านั้น ในการเปรียบเทียบตระกูลซ่งน่าสนใจน้อยกว่าจริงๆอย่างไรก็ตามเธอไม่รู้ว่าประธานของกลุ่มจักรพรรดิฮีโร่ซึ่งเธอต้องการเป็นเพื่อนมาตลอด กำลังนั่งอยู่ข้างๆเธอโดยธรรมชาติแล้วเย่เฉินก็เป็นคนพูดน้อยพูดง่ายๆไม่กี่คำแต่ไม่เคยเปิดเผยข้อมูลใดๆรถของซองวันติ้งขับเร็วและมั่นคงไม่นานรถก็แล่นไปที่ลานเล็กๆริมแม่น้ำ ลานเล็กๆแห่งนี้ดูเงียบสงบและสง่างามภายนอกไม่โอ้อวดแต่ภายในเต็มไปด้วยสไตล์เจียงหนาน เป็นสะพานขนาดเล็กและน้ำไหลสวนสวยสไตล์โซเวียตศาลาและศาลาเรียงกันเป็นแถว หลังจากจอดรถทั้งสองก็ได้รับการต้อนรับที่ประตู ข้ามลานและเข้าไปในล็อบบี้ในห้องโถงที่ตกแต่งสไตล์จีนมีโต๊ะกลมไม้มะฮอกกานีพร้อมเก้าอี้ไทจิหลายตัวอยู่ข้างๆเมื่อเห็นทั้งสองเข้ามาชายชราผมขาวก็ยืนขึ้นและทักทายซ่งวอนติงว่าคุณหญิงคนโตคุณมาแล้ว ซองวันติ้งดูเขินอายเล็กน้อยและพยักหน้าชายชราฉีทำไมคุณถึงมาที่นี่ ชายชรายิ้มเล็กน้อยและพูดว่าอาจารย์ได้ยินว่าคุณกำลังมาดังนั้นเขาจึงขอให้ผมมาดูแลคุณ ซองวันติ้งพยักหน้าและแนะนำตัวกับเย่เชนผู้เฒ่าฉี เป็นผู้เฒ่าผู้คลั่งไคล้สมบัติของตระกูลซองที่ส่งมาจากครอบครัว เขาควรจะกลัวที่จะทำผิดพลาดเย่เฉินนบยักหน้าเขายังเด็กเกินไปเป็นที่เข้าใจได้ว่าครอบครัวซ่งไม่กังวล ชีLAO เหลือบมองเย่ดัดใบหน้าของเขาค่อนข้างดูถูกและกล่าวว่า นี่คือนักเลงสมบัติที่เชิญโดยคุณหญิงคนโต คุณเคยเรียนการล่าขุมทรัพย์ตั้งแต่อายุยังน้อยเช่นนี้หรือไม่ ชายวัยกลางคนหน้าน้ำเงินที่อยู่ข้างๆเขาเยาะเย้ยหลังจากนั้นและพูดว่า มองหาเด็กที่มีขนดกแบบนี้ที่จะเอามือทาบตาอยู่หรือเปล่าครอบครัวซ่งไม่เหลือใครแล้วเหรอ คุณต้องการให้ฉันยืมนักล่าสมบัติไหม 5555 ใบหน้าของซองวนติ้งเย็นลงและพูดว่าลี่เทไลที่นี่คือจินลิ่ง ไม่ใช่เมืองแห่งท้องทะเลของคุณมันไม่ใช่ตาคุณที่จะพูดมากเกินไปที่นี่ หลี่ไท่ไหลยักไหล่และพูดอย่างเฉยเมยว่าสาวน้อยของตระกูลซ่งมีอารมณ์ค่อนข้างฉุนเฉียว โอเคชายวัยกลางคนที่นั่งตรงไปทางตะวันออกของโต๊ะกลมขมวดคิ้ว พวกเขาทั้งหมดมาที่นี่เพื่อทำธุรกิจไม่ใช่เพื่อทะเลาะกันปล่อยมันไปเถอะ แล้วเด็กหนุ่มคนนี้นั่งกับเราด้วยซองวันติ้งสูดลมหายใจก่อนค่อยนั่งลงเย่เฉินก็นั่งลงด้วยกันจากนั้นซองวันติ้งก็เอนตัวแนบหูและกระซิบว่าคนที่ชื่อลี่ไทไล จากเมื่อก่อนเป็นคนรวยที่สุดในไฮเฉิงคนถัดจากเขาเรียกว่ากูโอมิ่งเขาเป็นคนที่มีพลังมากเฟง อาจารย์สุยคนที่พูดเมื่อกี้คือฉินกังหัวหน้าตระกูลฉินในจินหลิงครอบครัวของพวกเขาเพิ่งมี จากนั้นเย่เฉินก็สังเกตเห็นว่ามีชายชราคนหนึ่งสวมชุดสีเขียวแกมเขียวนั่งอยู่ข้างๆหลี่ไท่ไหล ชายชรามีผมสีเงินเต็มหัวและค่อนข้างอมตะเต็มไปด้วยบรรยากาศของการมีชีวิตอยู่และหลับตาลง ไม่แม้แต่จะลืมตาหลังจากที่เย่เฉินมาถึงทั้งสองคนณจุดนี้ซองวันติ้งเงียบและแม้ว่าเย่เชนจะอยากรู้อยากเห็นเล็กน้อย แต่เขาจะไม่ถามคำถามอีกต่อไป หลังจากที่ทุกคนนั่งลงที่โต๊ะอีกฝั่งแล้วชายอ้วนที่แต่งตัวดีก็ยิ้มแล้วพูดว่า พอทะเลาะกันเสร็จก็รีบไปดูของกันเลยตัวโตกันหมดแล้ว ครอบครัวไม่จำเป็นต้องจมปลักอยู่กับสิ่งเล็กๆที่มีมูลค่าหลายร้อยล้านเหรียญเป็นเวลานานเกินไป คินแกงพ่นลมอย่างเย็นชาและกล่าวว่าตราบใดที่สิ่งนี้สามารถควบคุมฮวงจุ้ยและทำสมาธิอย่างที่คุณพูด 200-300 ล้านฉันก็ไม่สนใจจริงๆบทที่ 94 ชายอ้วนมองมาที่เขาก่อนที่จะวางกล่องไม้โบราณลงบนโต๊ะ ภายในกล่องมีหยกสีแดงสดสีเลือดในสไตล์โบราณและทันทีที่เขาหยิบมันออกมา ฝูงชนก็รู้สึกถึงบรรยากาศที่อบอุ่นเต็มห้องโถงดวงตาของคินแก๊งสว่างขึ้นขณะที่เขาหยิบมันออกมา ซองวันติ้งหันศีรษะและถามชี LAO ว่าชี LAO คุณคิดอย่างไรกับหยกนี้ ชีลาวจ้องไปที่มันครู่หนึ่งและพยักหน้าไม่น่าจะมีปัญหามันเป็นหยกไหมเลือดจากสมัยก่อนราชวงศ์ถัง และดูเหมือนว่าพระภิกษุผู้บรรลุมักจะกักขังมันไว้เป็นเวลานาน ซองวันติ้งพยักหน้าและหันไปถามเย่เชนนายเย่คิดอย่างไร เย่เฉินดูถูกริมฝีปากของเขาอย่างดูถูกและพูดว่าปลอม ชีลาวพ่นลมอย่างเย็นชาและดุว่าเด็กหนุ่ม ผู้ให้ความกล้าที่จะเชื่อในคำพูดของคุณต่อหน้าผู้คนมากมาย ชายชราข้างหลี่ไท่ไหลกูโอมิ่งก็ลืมตาขึ้นเช่นกันมองไปที่กูยูและถามว่าฉันขอเริ่มเลยได้ไหม คนอ้วนเยาะเย้ยและดูถูกและพูดว่าอาจารย์กูโอคุณล้อเล่นกับฉันไหม ไม่เข้าใจหยกธรรมดาไม่สามารถแม้แต่จะส่งต่อได้แต่ชิ้นนี้เป็นหยกใหม่เลือดจากราชวงศ์โจว ดังนั้นถ้ามันตกลงมาและถูกสัมผัสมันจะเป็นของใคร กูโอมิ่งตกตะลึงครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดว่าฉันถูกกระทันหัน เมื่อพูดอย่างนั้นเขาก็เอนตัวไปที่หยกโบราณและมองดูอย่างระมัดระวังหลังจากนั้นครู่หนึ่ง เขาก็หลับตาลงเป็นเวลานานก่อนจะพยักหน้าหยกนั้นมาจากราชวงศ์โจวหรือไม่ฉันไม่รู้ แต่คำกล่าวที่ควบคุมฮวงจุ้ยและทำให้จิตใจสงบควรเป็นความจริง ทันทีที่พูดแบบนี้หัวใจของฝูงชนก็ลุกเป็นไฟ สำหรับพวกเขาหยกมีประวัติความเป็นมาอย่างไรไม่สำคัญสิ่งที่สำคัญคือจุดประสงค์ของหยก TLAO ยิ้มและพูดว่า GUOLAO เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ไม่เหมือนกับคนที่ไร้ความสามารถและแสร้งทำเป็นบอ อ้างสิ่งบางอย่างเมื่อซองวันติ้งได้ยินสิ่งนี้เธออดไม่ได้ที่จะรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยในเย่เชน ดูเหมือนว่าเขายังเด็กเกินไปเขาอาจมีความสำเร็จในการบูรณวัตถุโบราณ แต่ก็ยังมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างเขากับผู้เฒ่าเหล่านี้ในการประเมินโบราณวัตถุ เย่เฉินส่ายหัวเล็กน้อยเมื่อเห็นสิ่งนี้เนื่องจากคนเหล่านี้เต็มใจที่จะล้มลงกับสิ่งนี้ ไม่จำเป็นต้องให้เขาหยุดพวกเขาเมื่อคนอ้วนเห็นว่าคนประเมินเสร็จแล้วเขาก็ปิดกล่องแล้วอ้าปากยิ้มในเมื่อประเมินราคาแล้วทุกคน ถึงเวลาทำราคาแล้วไม่ใช่หรือก่อนที่คำพูดของเขาจะได้ยินขิ้นแกงเป็นคนแรกที่พูดฉันจะเสนอ100 ล้าน130 ล้านลี่เทไลยังเชื่อมต่อเมื่อคนอ้วนเห็นว่าซ่งวอนติงไม่ส่งเสียงเขาก็พูดขึ้นว่าคุณซ่งอยู่ที่ไหน ชีลาวเห็นว่าซ่งวอนติงค่อนข้างลังเลเขาเลยกระซิบข้างหูเธอว่าคุณหนูนี่เป็นสมบัติแน่นอน ราคาประเมินน่าจะประมาณ300 ล้านถ้าลดได้200 ล้านก็เท่ากับว่าชนะแน่นอน หัวใจของซองวอนติ้งก็สั่นคลอนเช่นกันเธอหันไปมองเย่เชน แต่เห็นว่าอีกฝ่ายดูสงบและไม่เศร้าหรือมีความสุขเธออดไม่ได้ที่จะรู้สึกลังเลใจอยู่บ้าง TLAO มองเย่เชนด้วยสายตาที่เย็นชาโดยรู้ว่าซองวอนติ้งได้รับอิทธิพลจากเย่เชน ให้งดเว้นจากการทำราคาเขาพูดขึ้นว่าตอนนี้นายเย่นี้บอกว่าหยกโบราณนี้เป็นของปลอมฉันต้องการ จะได้รู้ว่านายเย่มาถึงบทสรุปของเขาที่ไหน ให้เราดูกลยุทธ์ของนายเย่ด้วยถ้าเย่เฉินจะพูดเรื่องไร้สาระในภายหลังซองวันติ้งย่อมรู้ดีว่าคำพูดของเย่เชนเป็นเรื่องโกหก และเมื่อนั้นเธอจะรู้สึกสบายใจที่จะเสนอราคาคนอื่นๆทำหน้าบึ้งเขารู้อะไรเกี่ยวกับเด็กเหลือขออย่ามาที่นี่และทำให้เขาอับอาย ใช่แล้วคราวนี้เขาจะไปพูดที่ไหนล่ะถ้าพวกคุณไม่อยากซื้อก็ลืมไปเถอะอย่าทำให้ทุกคนเสียเวลา เมื่อได้ยินการเยาะเย้ยของฝูงชนเย่เชนก็จ้องไปที่ฉี LAO ด้วยความสนใจและถามอย่างเฉยเมยว่า คุณแน่ใจหรือว่าคุณต้องการให้ฉันพูด บทที่ 95 แน่นอน แค่พูดออกมาชี LAO เยาะเย้ยและพูดว่าฉันอยากเห็นว่าคุณเจียงฮูโกงคนอื่นอย่างไร เย่เฉินยักไหล่แล้วพูดว่าฉันไม่อยากทำลายกลอุบายของคุณแต่นายขอมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันเลยปฏิเสธไม่ได้หลอกลวงเด็กคุณกำลังบอกว่าเราทุกคนมองข้ามไหล่ของเรา กูโอมิ่งผู้ซึ่งสงบและเป็นสวรรค์ก็เยาะเย้ยและกล่าวว่า เย่เฉินมองมาที่เขาและพูดเยาะเย้ยว่าคุณเป็นคนโง่ที่สุดที่นี่ เจ้าหนูเจ้ากำลังมองหาความตายกูโอมิงต้านโกรธมาก เย่เฉินไม่สนใจเขาและพูดว่าหยกเป็นหยกจริงๆนับว่าเจ้ามิจฉาชีพมีมโนธรรมอยู่บ้าง เขากล่าวเสริมว่าแต่หยกนี้ไม่ใช่หยกไหมเลือดจากราชวงศ์โจว และไม่ได้รับการเลี้ยงดูโดยพระภิกษุผู้บรรลุเต๋าเป็นการส่วนตัว ไม่มีอะไรมากไปกว่าหยกสีเหลืองชั้นดีจากโฮตันเนื้อสัมผัสดีแต่มีมูลค่าบ้าง แต่ราคาตลาดไม่เกินครึ่งล้านเท่านั้นพล่ามไม่เห็นเหรอว่าหยกเป็นสีแดง CLAO Interface ดูวินาทีที่ต้องจำใจอ่านหนังสือ เย่เฉินกล่าวต่อสีแดงเกิดจากการกัดเซาะของแร่แมงกานีสที่มีแมงกานีสสูง คุณไม่คิดว่ามันเป็นเลือดที่แช่จากศพของมหาปุโรหิตบางคนจริงๆใช่ไหม แล้วบรรยากาศที่อบอุ่นและคลุมเครือที่เรารู้สึกละขิ้นแก๊งขมวดคิ้วและถามอย่างเร่งด่วน เย่เฉินส่ายหัวและกล่าวว่าสิ่งนี้ไม่ค่อยใช้เทคนิคมากนักหญ้าเกรซิแลเรียจากแอฟริกา รากบดเป็นผงและละลายในน้ำแช่หยกชิ้นนี้ในน้ำประมาณครึ่งปีและมันจะเป็นตามธรรมชาติมีผลนี้ มันไม่ใช่บรรยากาศที่อบอุ่นจริงๆมันเป็นแค่เอฟเฟกต์ประสาทหลอน ยกง่ายแค่ใช้ไฟเผาหยกชิ้นนั้นเด็กกล้าดียังไงมาพูดนอกเรื่องชายอ้วนทุบโต๊ะและยืนขึ้นเมื่อได้ยินคำพูดนั้น ลี่เทไลกลายเป็นผิวดำมองไปที่ชายอ้วนแล้วพูดว่าเอาหยกออกไปและลุยไฟใช่ไหม คนอ้วนเหงื่อออกมากแล้วพูดว่าอะไรที่เหนือกว่าแต่ไม่สุดเด็กคนนี้เห็นได้ชัดว่าแกล้งหลอกคนอื่น อย่าไปฟังเรื่องไร้สาระของเขา ขิ้นแก๊งเคาะนิ้วของเขาลงบนโต๊ะและพูดว่าเหนือกองไฟถ้าเอฟเฟกต์ยังคงอยู่ฉันจะจ่ายเอง แต่ถ้าเอฟเฟกต์หายไปคุณก็รู้ผลที่ตามมา แม้ว่าครอบครัวขิ้นของเราจะประสบปัญหาเมื่อเร็วๆนี้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะปล่อยให้คนอื่นนั่งทับเราได้ ซ่งวอนติงพยักหน้าถ้านายเย่ผิดไม่สำคัญว่าจะทำมากเกินไปหยกจะไม่ไหม้แต่ถ้านายเย่พูดถูก คุณต้องให้คำอธิบายกับเราวันนี้ชายอ้วนกำลังเหงื่อออกอย่างรวดเร็วทั้งสามครอบครัวนี้ไม่มีครอบครัวใดที่เขาสามารถรุกรานได้ เหตุผลที่พวกเขาทำเกมนี้เพียงเพราะมี TLAO ทั้งภายในและภายนอกต้องการสกรูซองวันติ้ง เพื่อเงินจำนวนหนึ่งแล้วแบ่งของที่ริบได้กับ TLAO โดยไม่คาดคิดเย่เชนจะออกมาครึ่งทางของเกมและเขาจะเปิดเผยความลึกลับทั้งหมดด้วยคำเดียว อันที่จริงเย่เฉินไม่เคยรู้จักหยกมาก่อนเหตุผลที่เขามองเห็นปัญหาของหยกชิ้นนี้ได้อย่างรวดเร็วก็เพราะหนังสือเล่มนั้นคัมภีร์เก้าซวนเทียน ฉันไม่รู้ว่าทำไมแต่เมื่อเขาเห็นหยกชิ้นนี้ในตอนนี้คำตอบเหล่านั้นก็ปรากฏขึ้นในสมองของเขาแล้ว ดูเหมือนว่าการระบุหยกโบราณนี้เป็นทักษะจากคัมภีร์เก้าซวนเทียน เมื่อเห็นว่าชายอ้วนไม่พูดอะไรเย่เฉินก็เย้ยหยันอะไรนะ รู้สึกผิดเกิดอะไรขึ้นกับการสนทนา ใบหน้าของคนอ้วนเป็นสีฟ้าและขาวแต่เขาไม่ยอมเปิดปากเกี่ยวกับการเต็มใจลงน้ำ